เรียบร้อย กำลังแล้ว โอเค เดี๋ยว อะไรไง โอเคไปเลยเดี๋ยวเอาลงให้
กราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Kitchen Rider เช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะออกเดินทางไปที่ เขาไผ่พัทยากันนะครับ ตำบลโป่งอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับผม ครับผมก็สำหรับคันนี้ก็จะเป็น CF 250 นะครับ ของคุณสิทธิชัยนะครับผมเป็นเพื่อนที่ทำงานผมเองแล้วก็ จันรุดนะครับ 125 Enduro นะครับผม จังหวะนี้ Honda ต้องเข้าแล้วนะครับ
เดี๋ยวให้เกียรตินำไปก่อนก็ได้คอยไปเก็บภาพ เกียรติไปอยู่ข้างหน้าก่อนก็ได้ อ๋อ เหรอ ไม่เป็นไรตามไปก็ได้ ไปเลยตีไปก่อนเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณทางเข้านะครับเราก็มาเข้าทางด้านบริเวณถนน 331 นะครับผม ทางนี้เราก็จะใช้เป็นเส้นทางเข้าไปประจำนะครับ ก็จะเป็นเส้นทางผ่าน ดินทรายนะครับ ผ่านป่ามัน เป็นเส้นทางที่เราใช้สัญจรกันประจำนะครับ เพราะว่า ระยะทางจากตรงนี้ขึ้นไป ยังจุดชมวิว ก็ไม่ไกลมากนะครับ สำหรับผิวแท็กนะครับ ก็จะเป็นดินทราย เกือบ 100% นะฮะ ก็เป็น อุปสรรคสำหรับ สายทางเรียบอย่างพวกเรานะครับ เพราะว่ารถของพวกเราเป็น รถแนว naked ซึ่งใช้ยางสปอร์ต ถามว่า จริงๆแล้วมันไม่เหมาะหรอกครับที่จะใช้ในเส้นทางแบบนี้แต่ด้วยความที่ว่าพวกเราชอบ เที่ยวป่า แล้วก็ชอบความท้าทาย บนเส้นทาง adventure มันก็จะเป็นต้องมาครับผม เพื่อความสุขแล้วก็ความสนุก ของพวกเรานะครับ
ฮะ ขึ้นนี้
แล้วก็สำหรับเมื่อก่อนนะครับ เราก็จะตรงไปนะครับ ซึ่งเป็นลายที่เรา ใช้ประจำแล้วก็ มันจะมีเนินอยู่ด้านซ้ายมือแล้วก็เราก็จะดันเนินขึ้นมานะครับ แต่ซึ่งตอนนี้ก็มันเป็น ป่าหญ้าค่อนข้างรกครับ เราก็เลยเลี่ยงที่จะไม่ไป แล้วเราก็มาขึ้นทาง ลายนี้แทนนะครับ สำหรับเส้นทางก็ทางดีขี่สบายนะครับผม ก็เดี๋ยวแวะให้ทีมงานได้เล่นเนิน สักนิดนึงนะครับ สำหรับสาย Enduro ตรงรุ่นก็น่าจะ คันไม้คันมือพอสมควรนะครับ
แน่นอนอ่ะ ไม่ไหว ไปก่อนเลยถ่ายให้ เดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้
หลังจากที่เราแวะดันเนินกันพอสมควรนะครับ เราก็ออกเดินทางต่อ เราจะมุ่งหน้าไปยังจุดชมวิว บริเวณด้านบนของเขาไผ่กันนะครับ ก็แวะพักเหนื่อยกันสักนิดนึงก่อน แล้วก็ค่อยออกเดินทางต่อไปยังน้ำตกโกรกหมาตายนะครับ ครับก็หลังจากที่ได้พาทีมงานมาในหลาย ๆ ครั้งนะครับ ก็สังเกตได้ถึงพัฒนาการของ ทีมงานแต่ละคนนะครับ ซึ่งจากเมื่อก่อน บริเวณ ช่วงระยะทางตรงเนี้ย เราจะต้องจอดกัน ในทุกๆ station ที่มันเป็น ร่องแล้วก็ทางลาดค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ย คือเราจะช่วยกันดันขึ้น คือแต่ละคนขึ้นไม่ได้เลย แต่หลังๆเนี่ยคือ เร็วมากขับเร็วกว่าผมอีก ผมตามแทบไม่ทันเลย แต่ละคน คือยืนขี่แบบสบายใจมากครับผม ตอนนี้เราก็มาถึง บริเวณจุดชมวิว ของเขาไผ่กันแล้วนะครับ
เต็มรองเท้าเลย นึกว่าจะติดบนไปไหน เอาละลงไหน ว้าว สุดยอด หนูลงตรงกลางหน่อยระวังรถนะ โอ้ย อ่ะพี่ถ่ายให้ โอ้สุดยอด โอ้ ของแท้เลย กิ่งไม้ กิ่งไม้ โอ้เทพโลดขี่ไม่ล้มเลยอะ เรียบร้อย กำลังนะ โอเค เดี๋ยว อะไรนะ โอเคปล่อยเลยเดี๋ยวเอาลงให้ ไปได้ไหม นี่แหละเราได้แข็งแกร่ง เมื่อก่อนก็ล้มเหมือนกันตรงเนี้ย เบรกกำเบรกหน้าหน้ามันล็อก ปล่อยไหลเออ ปล่อยคลัตช์ด้วยดิปล่อยคลัตช์ด้วยที่เคยบอกอะ รถมานะ เจ้าที่หลบ สวัสดีครับ โซนิกอะโคตรสุดอะ โซนิกยางบางอะ โอ้ โคตรสุดอะเจ็บเปล่า โอเค ถ้ารถดับปล่อยให้มันดับไปเลยปล่อยคลัตช์ลงอ่ะ ถ้าดับดับปล่อยไปเลี้ยงเบรกหลังเอา เอาแล้วเอาแล้วกู ฮะ สวัสดีครับวันนี้เราก็ เดินทางมาถึงน้ำตกโกกหมาตาย เขาไผ่นะครับ ตำบลโป่งอำเภอบางละมุงจังหวัด ชลบุรีนะครับ ก็หลง ไปหลายรายเหมือนกันกว่าจะมาถึง ดูเดือดมากครับกว่าจะมาถึงเส้นทาง ไปมาน้ำตก ตอนนี้ก็พอมีน้ำให้ล้างตัวครับหลังจากที่เราไปลุย เลอะมาพอสมควร นี่ผู้กล้าของเราลงไปแช่น้ำแล้ว จานสิบ <laughs> เดี๋ยวเล่นน้ำสักหน่อยก่อน เป็นไงบ้างครับวันนี้กว่าจะมาถึงน้ำตก
หลงครึ่งวัน แต่สุดท้ายก็มาถึง
เบียร์ที่กินไปเมื่อกี้นี้ได้ระเหยออกหมดแล้ว
ออกมาแล้ว
เพราะว่าเราหลงทาง
ถังเปียกหมดเลย
ครับเราหลงไปหลายรายมาก ถือว่าโอเคครับน้ำก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ เท่าที่มาในทุกๆครั้งเดี๋ยวแช่น้ำก่อน วันนี้ก็อยู่กับทีมงานวันว่างๆของเรานะครับ เมื่อวานไม่ว่างพรุ่งนี้ไม่ว่างปรืนไม่ว่างครับผม เราอยู่กันที่น้ำตกโกกหมาตายครับผม เขาไผ่พัทยา น้ำเย็นมากครับจากหลังจากที่เราไปเล่นมา ตอนนี้ลีโอเข้าแล้วครับสปอนเซอร์ลีโอผู้สนับสนุน แล้วก็เบียร์ช้างครับผมเบียร์ช้างเข้าแล้ว นี่ครับ
โอ้ชอบตั้งกล้องตรงนี้มากเลย ตั้งกล้องนี่มันยากเลย
เบียร์ช้างเข้าแล้วครับตอนนี้ ตีวันว่างๆครับนี่ครับ สมาชิกของเราตีวันว่างๆตอนนี้ช้างเข้าแล้วครับสปอนเซอร์ของเราเบียร์ช้างครับผม
ยอดครับ
สำหรับ สปอนเซอร์ท่านใดที่จะติดต่อ เข้ามาเป็นสปอนเซอร์ของเรานะครับคือติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ
โอ้โหสุดยอดครับคนนี้
นี่ครับ โลดวันว่างๆนะครับตอนนี้ช้างได้เข้าแล้วครับผม
สุดจริงครับคนนี้
บริษัทเบียร์ช้างได้เข้ามาแล้วครับ นี่ครับดื่มท่ามกลางสายน้ำครับผม จังหวะนี้น้ำแร่ออร่าต้องเข้าแล้วครับ ตอนนี้เบียร์ช้างเข้ามาแล้วครับผม ตอนนี้คือแหล่งน้ำตามธรรมชาติในป่าใหญ่นะครับผม น้ำแร่ออร่าต้องเข้าแล้วครับ นี่ครับท่าดื่ม โอเคสุดครับ นี่ครับทีมงาน ทีม production ของเรานะครับ นี่ก็มีแก๊งออฟโรด เข้ามา สุดจริงครับสุดบรรยากาศบอกว่าสุดครับ
ตอนนี้น้ำยังถ่ายได้เลย
ตอนนี้ทีมงานเราก็จะได้เอาเบียร์ไปแช่ในลำธารนะครับ
วิดีโอใช่ไหมอ่ะ
วิดีโอหน่อยเอ้ยท่ายกเบียร์หน่อย วิดีโอ โอ้สุดยอดเลยว่ะ
นี่จังหวะนี้ ลีโอต้องเข้าแล้วครับ จังหวะนี้
ยอดเลยอ่ะ อันนี้คือการโฆษณาเบียร์ลีโอ
ลีโอต้องเข้าแล้วครับ นี่ครับสายเอ็นมาแล้วครับสายเอ็นตัวจริง
โนมาเข้าแล้วชั่วโมงนี้
โอ้ น้ำโคตรเย็นเลย
ลีโอต้องเข้าแล้วครับ
2 3 ไป โอเค
ติดอ่ะ
ทำไม
ฮะ ไม่รู้